ครับผมครับสวัสดีครับนะครับอยู่กับผมครับพรานมอสริมมูลครับผม อยู่กัน เช้าๆครับผม ก็หาผึ้งเช่นเคยครับผม ก็ขับรถตามทางมาชะแงะมาเห็นพอดีครับผม ทางอยู่นี่ ผึ้งอยู่บนหัวนู่น รังยังใหญ่ครับ โอ้ อยู่ติดทางเลยครับผมรังนี่ โอ้รังใหญ่ด้วยครับ แสดงว่าจะแก่ไหมเนาะนี่ครับ รังใหญ่ครับพี่น้อง โอ้อยู่ข้างบนอยู่ด้านบน แสงกำลังส่องมาพอดีนะครับตอนช่วงเช้าๆครับ นี่ครับผึ้ง มีเครือนี่ขึ้นไป นู่นครับผึ้ง โอ้รังสวยเลย นู่นครับ โอ้โห เด็ดครับทาง โอ้รังสวยเลย อยู่ทางนี้ อยู่ติดทางเลยครับผม ทางอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โห ไต่เครือเอา ขึ้นไปด้านบน โอ้หลัง สูงครับต้นงิ้วครับ โอเค ไปหาทำครบกันครับพี่น้อง จะคือไม่คือ ครับผม ไปหาของทำครบครับแล้วก็ไปลุยกันด้านบนครับผม โอเค โอเคครับผม ขึ้นมาถึงรังแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยรอย โดนควัน นะครับ แสดงว่ามีรอยมีคนขึ้นครับผม ต้องปาดอีกแบบหนึ่งครับผม ลูกมันเป็นในกลาง โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งกองกันครับพี่น้องเราก็ตัดกันเลยครับ อยู่นานแล้วผึ้งจะดุครับผมโอเคครับ โอเคครับ ตัดกันครับพี่น้อง ครับแผ่นนึง จังไดล่ะ ยาม โอเค ใส่ยามก่อน ครับผมแผ่นแรก ต่อไปอุ้ยน้ำก็ไม่มีครับ ไม่มีน้ำเลย มีน้ำอยู่น้อยนึง มีแต่เกสรครับผม โอ้ ไปใส่ถุงไป โอเคตัดลังครับ ผึ้งกำลังจะยีใส่น้ำครับผม ช่วงนี้แสดงว่า ผึ้งมันนั่นครับ ดอกไม้ไม่ค่อยมี ทำรังก็ไม่สมตัวครับผมช่วงนี้ ไปพี่น้อง ลงต้นกันครับผมไปหารังใหม่ครับผม ไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไปครับผม ครับผม มาเจออีกรังครับก็ไม่ใหญ่เท่าไรครับ อยู่ด้านบนครับผม ต้น มะเลื่อมครับ รังไม่ใหญ่ครับจักกิโลหนึ่งเนี่ย นู้นครับต้น นั่นครับผึ้ง ทำไมยังทำแบบนี้เนาะ นะครับผมว่ารังมันเต็มนะครับ ผึ้งนานี่ดูยากมากครับผมเพราะว่า ทำรังไม่สมกับตัวครับผม บางทีก็ตัวเยอะกว่ารังนะครับ เดี๋ยว ตีถอยขึ้นไปครับ ขึ้นไปนู่น นะครับ แต่จริงๆถ้าเขาไม่ขึ้นถอยก็หยุดเครือขึ้นครับนี่เครือเส้นนี้ขึ้นไป ได้ แต่เอา ตีถอยดีกว่าครับเดี๋ยวผมตีขึ้นไป ขึ้นไปเลยครับผม บางทีไม่ไว้ใจครับเครือบางทีมันขาดได้ก็มีนะครับ โอ้อยู่ด้านบนครับ หาของทำครบสักครู่ครับผม เราไปเจอกันด้านบนครับผมโอเค ครับผม ขึ้นมาถึงรังแล้วครับผม นะครับ รังผึ้งครับ รังไม่ใหญ่เท่าไรครับผม เต็มรังพอดีครับ เต็มแผ่น สวยๆครับ กิ่งน้อยๆเลยครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องครับผม เราจัดกันเลยครับ โอเค เริ่มตัดกันครับผม เต็มแผ่นได้ครับ สวยอยู่ ครู่นะครับ สวยๆครับผม มีน้ำน้อยนึงครับพี่น้อง สะสมครับผม เล็กน้อย สะสมเอา ไป โอเคครับผม ลงต้นกันครับผม เจอกันด้านล่างครับ ไปหารังใหม่ ไปครับ ครับผม <laughs> ถึงบ้านแล้วครับผม ก็เอาลังเอาอะไรไปส่งเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ก็ได้สองลังครับ งามๆครับผม ก็สวยๆอยู่ครับนะ ได้อยู่ครับจักโล 2 โลนี่ครับ พอได้ค่ารถค่าน้ำมันนะครับผมนะ โอเคครับผมนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะ ช่องของผมครับ พรานมอส ริมมูลครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกหาอีกครับผม หรือว่ายังไม่ออกหาก็ยังไม่รู้ครับ บางทีก็ติดภารกิจนะครับ จนงานบวงงานบวชนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ